ความมีใจจริงที่ขาดไม่ได้ในการทำงานมีสองประการ ประการหนึ่งคือ ความจริงใจต่อผู้ร่วมงาน ซึ่งมีลักษณะประกอบด้วยความซื่อตรง เมตตา หวังดี พร้อมเสมอที่จะร่วมมือช่วยเหลือและส่งเสริมกันทุกขณะ ทั้งในฐานะที่ผู้มีจุดประสงค์ที่ดีร่วมกัน และในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติร่วมโลกกัน ประการที่สองได้แก่ ความจริงใจต่องาน มีลักษณะเป็นการตั้งสัตย์อธิษฐาน หรือการตั้งใจจริงที่จะทำงานให้เต็มกำลัง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โรงเรียนดีศรีตำบล นโยบายของกระทรวงศึกษา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทย พัฒนาพัฒนาชาติไทย พัฒนาพัฒนาชาติไทย พัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
โรงเรียนบ้านขนวน คุรุประชาสรรค์ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลเฟสสาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง
ความรู้
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินการตามแนวทางของโรงเรียนดีศรีตำบล โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีคุณธรรมนำวิชาการ เป็นเด็กดี เป็นศักดิ์ศรีของตำบล รู้เท่าทันของการเปลี่ยนแปลงสังคมโลก และมีภูมิคุ้มกันตนเอง เพื่อรองรับการเปิดประตูสู่อาเซียน ผู้บริหารและคณะครู เป็นตัวอย่างคนดีมีศีลห้า มีธรรมะ ปฏิบัติตนทั้งทางกาย วาจา ใจ เชื่อมโยงการมีส่วนร่วม เครือข่ายบ้าน วัด โรงเรียนเข้าด้วยกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยมีเป้าหมายที่กำหนดสี่ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านปัจจัย มีดัชนีตัวชี้วัดสภาพความสำเร็จเจ็ดตัวดังนี้ หนึ่ง มีแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน และเชื่อมั่นว่าทำได้จริง สอง มีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนที่ทุกคนเข้าใจและถูกต้องตรงกัน โดยเน้นให้บ้าน วัด โรงเรียน ร่วมมือกันพัฒนาคุณธรรม ศีลธรรม นักเรียนเป็นรายบุคคล สาม โรงเรียนมีความสะอาดเป็นระเบียบ สวยงาม ห้องเรียน โต๊ะครู โต๊ะนักเรียน มีความสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งาน โรงอาหาร แปลงเกษตร ห้องเก็บของ จัดเป็นระเบียบสวยงาม หน้าเสาธง หอพระ แท่นบูชา ห้องปฏิบัติธรรม สะอาดเรียบร้อย สี่ มีบริเวณโดยรอบร่มรื่น สวยงาม ด้วยร่มเงาของธรรมชาติ มีสวนหย่อม มีศาลาพักผ่อนหย่อนใจ มีสนามเด็กเล่น เป็นมิตรกับธรรมชาติ ห้า โรงเรียนมีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน มีสีสันที่สดใส ห้องเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนของนักเรียน นักเรียนมีความสุขกับกิจกรรมในห้องเรียน หก โรงเรียนมีความปลอดภัยของอาคารที่มั่นคง มีรั้วรอบขอบชิด นักเรียนและครูปลอดสารเสพติดและอบายมุข เจ็ด เปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ผู้นำด้านศาสนา เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและสนับสนุนงบประมาณ เพื่อจัดกิจกรรมให้หลากหลายในการพัฒนาเด็กให้มีความรู้คู่คุณธรรม ด้านที่สอง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีดัชนีตัวชี้วัดสภาพความสำเร็จเจ็ดตัวดังนี้ หนึ่ง จัดบรรยากาศของห้องสมุดให้เหมือนบ้าน มีหนังสือและสื่อใหม่ๆอย่างเพียงพอ มีบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีระบบในการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มีกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน และมีรูปแบบให้บริการที่หลากหลาย สอง ใช้สื่อการเรียนรู้ในห้องปฏิบัติการต่างๆอย่างคุ้มค่า เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องคุณธรรมจริยธรรม โดยมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมใช้งาน และมีการดูแลรักษาเป็นอย่างดี สาม ใช้ศูนย์การเรียนรู้อย่างครบวงจร มีกิจกรรมสร้างงานอาชีพให้แก่ผู้เรียน เช่นการทำขนมดอกจอก ขนมกะหรี่ปั๊บ การปลูกพืชผักสวนครัว และมีผลผลิตจำหน่าย ก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน สี่ โรงเรียนเป็นศูนย์กีฬาให้กับเยาวชน เข้ามาฝึกซ้อมกีฬา มีสนามกีฬาพร้อมใช้งาน ตลอดเวลา มีกิจกรรมกีฬาภายใน และกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ห้า มีห้องสุขาที่สะอาดถูกสุขลักษณะปลอดภัยและเพียงพอ มีมาตรการดูแลรักษาด้วยจิตอาสาของนักเรียน หก ใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น บ้าน หน่วยงานองค์กรท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้าน นักเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ผู้บริหารเป็นที่ยอมรับของการพัฒนา และเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง เจ็ด ผู้บริหารเป็นที่ยอมรับ โดยประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการกระจายอำนาจ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม นำนวัตกรรมและสิ่งใหม่ๆ มาใช้ในการบริหาร โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการทำงานเชิงรุก ด้านที่สาม ด้านกระบวนการปลูกฝังนิสัยนักเรียน มีดัชนีตัวชี้วัดสภาพความสำเร็จเจ็ดตัวดังนี้ หนึ่ง ฝึกการมีวินัยในการควบคุมตนเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้าน วัด โรงเรียน มีความตรงต่อเวลา โดยผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ฝึกการมีวินัยเรื่องการรักษาความสะอาด จัดระเบียบผ่านกิจกรรมห้าห้องชีวิต สอง ฝึกการแสดงความเคารพอย่างถูกวิธี เช่น การกราบไหว้ การยืนตรง การสำรวมกริยา เคารพต่อวัตถุ เหตุการณ์ ศาสนสถาน เคารพต่อการปฏิบัติสมาธิและการฟังธรรม เคารพต่อการศึกษา เคารพในการต้อนรับ การยิ้ม การไหว้ การทักทาย ตลอดจนใช้คำพูดที่สุภาพ อ่อนน้อมต่อผู้อื่น สาม ฝึกความอดทนต่อความลำบากตรากตรำ ทนต่อความเจ็บไข้ไม่สบาย อดทนอดกลั้นต่อความโกรธ ความเจ็บ อดทนต่อความยั่วยุเย้ายวนต่อสิ่งเร้า ฝึกมองคนอื่นในแง่ดี และฝึกความเพียรพยายาม สี่ ฝึกนิสัยผ่านกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติ จากการมีส่วนร่วมของบ้าน วัด โรงเรียน โดยฝึกการเรียนรู้ผ่านทางมิติวิชาการ มิติศีลธรรม มิติสังคม มิติการดำรงชีวิต มิติอาชีพ และมิตินันทนาการ ห้า ปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า รู้ใช้ซ้ำรู้นำกลับมาทำใหม่ ใช้น้อยลง รู้จักซ่อมแซมวัสดุสิ่งของเครื่องใช้ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และช่วยรณรงค์เพื่อลดโลกร้อน หก สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำความดีทุกวัน ผ่านกิจกรรมสร้างนิสัยให้เคารพและอดทน ทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม ยกย่องและให้เกียรติคนทำดี เจ็ด ผู้บริหารและครูปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดี มีศีลธรรม รักษาศีลห้า รักษาความสะอาด มีวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ตรงต่อเวลา พูดจาสุภาพนุ่มนวลต่อทุกคน
นำกิจกรรมในชีวิต
ด้านที่สี่
ของเด็ก
ด้านผลผลิต
มิติมา
มีดัชนีตัวชี้วัดสภาพความสำเร็จเจ็ดตัวดังนี้ หนึ่ง
นั่งสมาธิ
ชื่อเสียงของโรงเรียนดีขึ้น
กรรม
มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น
กฎแห่งกรรม
ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ และพึงพอใจในการจัดการศึกษา
โครงการจะสำเร็จ
สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้โดยรวมสูงขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ผ่านมา
ทั้งชาติไทยเจริญ
สาม นักเรียนมีความใฝ่รู้ สามารถอ่าน เขียน คิดเลขคล่องในชั้นป สอง และสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในชั้นป สาม
โรงเรียนดีศรีตำบล
สี่ นักเรียนมีวินัย มีความเคารพ มีความอดทนเป็นผู้ใฝ่ดี มีการแสดงออกถึงการรักษาความสะอาดจนเป็นนิสัย เป็นคนตรงต่อเวลา รักษาระเบียบวินัย มีนิสัยอ่อนน้อมนุ่มนวล ในการแสดงความเคารพ วาจาสุภาพ แสดงออกถึงการยิ้ม
คนสะอาด
การไหว้
กายใจ
ทักทายผู้อื่นจนเป็นนิสัย
มีระเบียบวินัย
ห้า นักเรียนมีจิตอาสา และจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รู้จักรับผิดชอบต่อส่วนรวม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น เชื่อฟังพ่อแม่
แปลงความรู้สู่กิจกรรม
ตั้งใจเรียน รู้จักรักษาทรัพย์สินของส่วนรวม หก
ฝึกบ่อยๆ
นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี มีน้ำหนักและส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมอนามัยกำหนด นักเรียนแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ไม่ก่อเหตุทะเลาะวิวาท มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
ชีวิต
ร่าเริงแจ่มใส
ของเด็กชายหญิงหกมิติ
หลีกเลี่ยงปัญหาทางเพศ
เริ่มจาก
และอบายมุขทั้งปวง เจ็ด ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ได้ สามารถสื่อสารภาษาอาเซียนได้ บอกอาชีพที่ชอบและเหมาะสมกับตนเอง มีทักษะการใช้อินเทอร์เน็ต สามารถใช้ความรู้ทักษะอาชีพ เพื่อก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน
วิทยากรสื่อนวัตกรรม
กิจกรรมที่โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์
โรงเรียนต้องทำอบตช่วยเงินชาติไทยชาติไทยเจริญ
ได้ดำเนินการตามแนวทาง โรงเรียนดีศรีตำบล ก็เพื่อเน้นการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์
โรงเรียนดีสีตำบลนโยบายของกระทรวงศึกษา
จึงขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนด้วยดีเสมอมา
โดยยึดหลัก องค์พระสัมมา
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ครับ
ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทยพัฒนาพัฒนาชาติไทย พัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
สร้างนิสัยตรงต่อเวลาเป็นคนเป็นคนตรงเวลา
เป็นคนเป็นคนตรงเวลา
แปลงความรู้สู่กิจกรรมฝึกให้เด็กทำด้วยจิตศรัทธา ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
เกิดจิตอาสาจนเป็นนิสัยจนเป็นจนเป็นนิสัย
จนเป็นจนเป็นนิสัย
นำกิจกรรมในชีวิตจริงของเด็กชายหญิงหกมิติมาใช้